สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
OK，我们现在开始哈，那个猪肉洗干净，还有虾哈，给它把那个肮脏的东西出来哦。นะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้หมูแล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งเราต้องเอาควักไอ้สิ่งสกปรกที่อยู่ข้างบนหลังนะคือเขาเรียกว่าอะไรขี้มัน <laughs> นะคะ เอาออกมาให้หมดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เอาทุกอย่างใส่รวมกันแล้วก็สับเลยค่ะ放在一起，然后再开始。手有一点酸呢，因为我昨天才刚刚打第二针的วัคซีนเมื่อวานนะคะเพิ่งจะฉีดเข็มที่2นะคะ เลยรู้สึกว่าแขนน่ะมันจะเมื่อยหน่อย โอเค好了，看到吗？我们这样子这样做口感会比较好吃。如果我们拿去搅呢，用机器搅呢，口感没有那么好吃。ทีนี้เราก็จะมาเติมแป้งข้าวโพดนะคะ我们จะ放一丝丝粉下去，还有鸡精粉跟调味นะคะ แล้วก็เป็นผงคนอร์นะคะผงไก่คนอร์แล้วก็คลุกเข้ากันเลยค่ะ跟它搅在一起。好了，再加一点蚝油，ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ อย่ามากเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม不要太多哈，等一下会太咸哈。一样跟它搅在一起，คลุกเข้าเข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้มือเลยค่ะ จับโยนโยนโยน用手跟它再多打几次哈，给它有一点弹性哈。现在我们要来切茄子了哈。我们把它洗干净哈，用盐水洗นะคะ ตอนนี้เราก็มาล้างแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเกลือล้างนะคะ โอเค ทีนี้我们是怎样切？就是这样切哈，切切切，然后再这样切哈，นะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ขวางนะคะ ตัดขวางนะคะ แล้วก็แบบนี้ตัดขวางนะคะ差不多给它那个给它离开差不多1分哈。对不起，差不多1 cm 啊，差不多1 cm，OK，你看到吗？啊，就是两边放一个筷子啊，然后再切下去就可以了。OK，好了นะคะ然后下来我们就是这样切，เสร็จแล้วเราก็ขวางนะคะ ตัดขวางเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำเกลือ然后拿来浸在盐水哈。你看一下子哦，慢一点它都是变黑了。好，我们拿来腌盐水。ทีนี้เราก็จะมาตำเครื่องผัดกันนะคะ现在我们要蒸蒜米、小辣椒，还有红辣椒。好了，เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปตำด้วยนะคะจะ放这个豆浆下去蒸。我现在用是用咸的豆椒啊，现在是用咸的豆浆啊。你要用甜的豆浆也可以哈，可是，在炒的时候你都不需要用那个不用放糖了哈。让它蒸在一起。ถ้าเกิดเราใช้เต้าเจี้ยวหวานนะคะ เวลาผัดเราก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลแล้วนะคะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวเค็มค่ะ 好了，เสร็จแล้วค่ะ。现在我们就把这个我们浸盐水的茄子上来哈，然后拿那个 kitchen tissue 哈，给它抹干哈。ตอนนี้เราก็จะเอามะเขือขึ้นมาแล้วนะคะไอ้ที่ว่าเราแช่เกลือไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ที่ใช้ในครัวนะคะซับน้ำให้แห้ง ก่อนที่เราจะยัดไส้หมูกับกุ้งเมื่อกี้ลงไป โอเค我们现在就是给它全部放进去里面，ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆยัดเข้าไป好了好了เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป放一点油下去。好了，放茄子下去，ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ลูกนึง翻一下。哇，很香啊，หอมมากเลยค่ะ再来翻多一次。好，现在我们来炒它的酱料哈，放一点油下去。刚才我们蒸好的辣椒，ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอาพริกที่ตำไว้ลงไปผัดค่ะ这边还有一点呢，我们放水下去，ใส่น้ำลงไปนะคะ ล้างครกเลย ตรงนี้เราก็ผัดนะคะ很香หอมมากเลยค่ะ再放蚝油น้ำมันหอยนะคะ一点点糖น้ำตาลนะคะผัดให้เข้ากันค่ะ然后再放这刚才我们的那个水下去。如果我们要给它浓缩一点哦，可以加一点番薯粉哈，加在水里面哦，放给它浓一点นะคะ ถ้าเกิดจะให้น้ำราดมันข้นหน่อยเราก็ใช้แป้งมันนะคะ ละลายน้ำใส่ลงไปนะคะ มันก็จะดูข้นขึ้นนะคะ比较浓缩一点。然后这里已经差不多 OK 了哈，我们现在要加水下去一点点哈，给那个里面的肉会更熟哈。อันนี้เราโอเคแล้วนะคะ แต่เราจะเติมน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆให้มันเดือดนะคะ จนมันแห้งนะคะจะได้ confirm ว่าเนื้อมันสุกแล้วนะคะโอเค我们จะ慢慢煮，煮到它干哈。
如果你们要拿去蒸也可以，可是蒸呢，它会生更多水哈。หรือว่าเราจะเอาขึ้นมานึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดนึ่งนี่มันน้ำในตัวของหมูนี่มันจะออกมาเยอะนะคะ มันจะทำให้รสชาติจืดลงไป好，如果我们拿去蒸，它的味道会比较淡一点哈。然后要很小心，因为茄子已经熟了哈，它很容易烂的哈。这里已经干了，我们可以拔一点九层塔哈，放下去，ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ好了，关火，直接淋上去，ราดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทานได้ค่ะ เตรียมข้าวเลยค่ะ 好了好了เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาลองชิมกันนะคะ来，大家一起吃。哇，很好吃哦，嗅到很香，หอมมากเลยค่ะไม่อยากหยุดเลย很香，不想要停了。太好吃了，大家可以试试看哦。
เมียวเมียว谢谢大家的支持ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ 谢谢再见บ๊ายบาย。